รีวิวแต่แบบพวกทรงสปอร์ตครึ่งใบในเมือง
อืม
วิบากไม่มีบ้างหรออ่ะจัดมาให้
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะฮะ ร้าน สามสองศูนย์ เอส พี หรือว่าช่อง
อ่ะ
สามสองศูนย์ เอส พี Channel นะครับ
ถูกต้องครับวันนี้
วันนี้ เราไม่เคยจับเจ้าหมวกสไตล์นี้มารีวิวเลย
สายวิบาก
ใช่ครับสายวิบากประจวบเหมาะกับเพิ่งเข้ามาใหม่พอดี
เห็นมาเห็นแล้วมันแสบตาจริง
ใช่ใช่แบรนด์อะไรฮะตัวนี้
เอ็ม ที
เอ็มที
แบรนด์สเปน
เอ็ม ที จากสเปนนะฮะ ตัวนี้ชื่อรุ่นของเขา Falcon โอ้โห
อ่า ฟอลคอน เนาะ
สายวิบาก สายป่า สายลุยนะฮะ
ต้องอย่างนี้เลย
เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตจับมารีวิวครั้งแรก
จับมารีวิวแต่เราคงไม่ไป test ในการขี่เข้าป่านะ
<laughs> เพราะว่าไม่ใช่สายเรานะฮะ ไม่ใช่สายเรา
อ่ะมาดูโดยรวมด้านนอก
ครับ อย่างที่เห็นเลยสีสันเลยอันดับแรกเลย
โอ้โห อย่างแรกวิบากอะเนาะ
ส่วนใหญ่ อย่าว่าแต่แบรนด์นี้ฮะหมวกวิบากหลายๆหลายๆแบรนด์ก็จะเน้นเป็นสีที่มันฉูดฉาดสไตล์นี้แหละ
นั่นสิ
เนื่องด้วยจากเพราะว่าอาจจะอยู่ในป่า
อยู่ในป่าขี่การหลงปั๊บมองเห็นหมวกแต่ไกล
ใช่ครับ ใช่ครับเออมา
เอออาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน
มาดูเลยฮะ ตัวภายนอกของเขานะครับ ตัวนี้ก็ลวดลายครับ ก็จะทำมาสองลาย
อ่าสองลาย
สองลายตัวนี้ก็คือลายคาสัน
อ่านี้ อ่าลายคาสัน
เป็นลายคาสันนะครับ ก็จะเป็นลายกราฟิกออก
ออกออกแนวแบบลายพรางแหละเออพราง
เหมือนกบไหมเหมือนกบเหมือนหลังกบ
เออแต่ผมชอบสีนี้มากเลย
สีเขียวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเขียวฟลูออเรสเซนต์นะครับ
เออ
ก็จะเป็นเขียวสะท้อนแสงนะครับ
เออ อ่า
ตัวนี้ก็จะมาพร้อมแก๊ปบนก็สไตล์วิบากครับ
ลายวิบาก
รู้สึกแก๊ปบนจะปรับระดับเออปรับปรับได้ด้วยมือด้วยนะฮะนี่นะฮะ
ปรับได้ปรับได้ปรับได้ ปรับได้ด้วยมืออยู่แล้วพวกนี้ นี่ ก็ก็ปรับได้ปรับแล้วก็ล็อกได้
แค่หมุนตรงด้านบนก็กดแก๊ปข้างบนลงได้ น้ำหนักตัวนี้เท่าไหร่ครับผมเบามาก
น้ำหนักตัวนี้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม
หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมก็
เนาะหนึ่งพันสี่ร้อย กรัม
หมวก น่าจะสายวิบากสายป่าเนี่ยเขาก็ไม่เน้นน้ำหนักที่มัน
มันหนักอะว่าง่ายๆ
เออไม่เกินพันห้าเพราะว่าไหนจะ
เออ
แรงที่จะพยุงรถอะไรพวกนี้อีกแล้วเนาะ
เออ กำลังในการขี่ไหนจะเวลาล้มต้องมานั่งยกอีก
โอ้โห ก็ต้องการหมวกที่มันกระฉับกระเฉงใส่แล้วเบา
ตาย เออ เนาะก็ตัวนี้ภายนอกก็มีสองลายอย่างที่บอกไปตัวนี้ก็จะเป็นลายแนวประมาณนี้ลายกราฟิกเหมือนกัน
ครับผม ตัวนี้ ใช่ครับ ข้างบนนะฮะก็จะเป็นตัวรูปลิง
ที่สำคัญเขาใส่ใจรายละเอียดนะพี่ตง
น่าจะมีความหมาย ครับผม
พี่ตงสังเกตข้างนอกสีจี๊ดจ๊าดมากถูกไหม
ใช่ครับ
ภายในครับ
เออ จุดเด่น เออ ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ภายในนอกจากภายนอกจีจานแล้วภายในนวมนี่เล่นมาสิบสองสีเลยมั้งฮะเนี่ย
แสบ แสบจริงๆโอ้โห
เออ นวมข้างในก็ทำสีนะฮะ นะครับ
ทำยันนวมหัว
เออ นวมหัวเป็นสีน้ำเงินนวมแก้มเป็นสีเขียว
โอ้โห เออนวมแก้มสีเขียวผสมสีส้ม
ตัดเหลืองอีก
ตัดเหลืองโอ้โห
โอ้โห
อ่ะเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็อย่างที่บอกแหละ
จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ครับผม
ถ้าคนเข้าป่าอันนี้ผมผมถามเพื่อนผมมาว่าเฮ้ยทำไมเข้าป่ามันต้องใช้หมวกที่มันหน้ายาวๆอย่างนี้
ครับผม เออผมก็สงสัยว่าทำไมมันต้องทำหน้าออกมายาวๆอย่างเงี้ย
เออ เออผมว่ามันน่าจะขี่ลำบากนะแต่มันเคยบอกว่ามันเคยใช้หมวกทั่วไปอ่ะขี่แล้ว
เออ ครับผม
หมวกกระแทกปาก
อ๋อ
เขาก็เลยต้อง
เพราะว่ามันต้องมีหลุมมีมีกิ่งไม้มีอะไรอย่างนี้เนาะ
เออมันเลยต้อง ใช่มันเลยต้องดีไซน์ออกมาให้ช่องมันค่อนข้างยื่นออกมาหน่อยนึง
เออ แล้ว อากาศมันร้อนด้วยแหละแล้วผมลองใส่เมื่อสักครู่เนี่ยก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยผมว่ามันหายใจสะดวกมากเลยนะ
เออใช่ ใช่
ไอ้ตรงที่ยื่นออกมาตรงเนี้ยเออนะครับก็เวลาเข้าป่าขี่เข้าป่ามันน่าจะเหนื่อย
หายใจสะดวกมาก ก็เน้นเข้าป่าแหละว่ากันง่ายๆใส่ในเมืองถามว่าได้ไหมก็ได้นะ
ใช่ครับเน้นเข้าป่า อืม
เออตัวนี้
รู้สึกว่าภายนอกที่ออกแบบมาเนี่ยฮะไอ้ตรงที่จุดที่จะคล้องกับแว่นตาเนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะจะทำเป็น curve มาเพื่อให้ล็อกแว่นไม่ให้
อ๋อใช่ครับถูกต้อง
ไม่ให้แว่นมันจะดันสายรัดแว่นเนี่ยดันขึ้นเพราะว่ามันจะเป็น
สายมันจะ อ่าดันขึ้นมา
curve ตรงนี้พอดีก็โอเคนะครับใส่ใจรายละเอียด
แล้วก็สายรัดคางเป็นตัว ดี ดี ring
ดี ดี ring เนาะตัวนี้ต้องเป็นความปลอดภัยสูงสุดอยู่แล้วเพราะว่าสายป่าขี่เพื่อล้ม
ดี ดี ring ถูกต้อง พร้อมล้ม
<laughs> ขี่เพื่อล้มอย่างเดียวเลย
พร้อมล้มเออ
ที่สำคัญไปกว่านั้นวัสดุเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นโพลีคาร์บอเนต
โพลีคาร์บอเนตโพลิเมอร์
โพลิเมอร์นะครับก็จะแข็งแรงกว่าพวกวัสดุ เอ บี เอส อะไรทั่วไปนะครับ
แต่ผมชอบอย่างหนึ่ง
นะ
ใส่บลูทูธได้นะ
เฮ้ยสายป่าใส่บลูทูธด้วย
ใส่บลูทูธได้นะ
มาดูข้างในใส่ได้จริงหรือเปล่า
มันมีเนี่ยมันมีมันมีเป็นแบบหลุมให้มันมีนวมอ่ะมันมันไม่ได้ชิดหูมาก
อ้าวจริงๆฮะตัวนี้ทำเหมือนแบบว่าเว้นระยะพื้นที่ไว้ให้ใส่ลำโพง
เออ ฟังเพลงเข้าป่าก็ได้นะ
เออเวลาขี่มันๆเนาะขี่ในป่าขี่คนเดียวอะไร
ทีนี้ เออ เพลงบิ้วหน่อยเปิดเพลงบิ้วหน่อย
ใช่ ก็เปิดเพลงบิวโอเค
โอเค ลองใส่ดีกว่าไหมแต่ว่าอย่างที่บอกเรามันสองคนอ่ะมันใส่แว่น
ใช่
เราใส่หมวกแบบนี้
สายป่าเวลาใส่แว่นเออ
อาจจะ ค่อนข้างลำบากหน่อยนึงเดี๋ยวแต่เราจะลองให้แล้วกันแหมเราจะลองให้
อืม คือเราจะลองว่าเอา fitting ว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยลองหมวกอะไรแนวๆนี้เหมือนกัน
ใช่เราจะลอง feeling ให้ มีไหมหมวกอันนี้น่าจะไซส์ผมลองอยู่ตะกี้อ่ามีไซส์ผม
อืม มาเดี๋ยวผมหา L อ่ะเดี๋ยวผมลอง M ลอง M ดูนะฮะ
อ่า
ลองดู
อึ๊บเนื่องจากเราก็ไม่ใช่สายนี้อะเนาะ
เออเขาใส่กันยังไงอย่างนี้ใช่ไหม อือหือ
โอ้โห อ่าปาดหูกันหน่อยนึงต้องมีปาดหูกันบ้างแหละ
เฮ้ย
เป็นไง
มันกระชับกว่าหมวกทั่วไปอ่ะมัน
ใช่ใช่
มัน ความรู้สึกคือมันล็อกล็อกหัวเราเลยนะ
ถูกถูก
ล็อกพื้นที่จุดที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอาจจะ
พร้อมล้ม
<laughs> มันต้องมันต้องกระชับหน่อยแหละเพราะว่ามัน
ใช่
เพราะว่าในป่าเนาะมันไหนจะก้อนหินต้นไม้ทางสภาพทางเพราะว่ามันต้องล็อกศีรษะเราเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเลย
ใช่ใช่ ใส่นานๆก็ไม่บีบนะ
ใช่แต่รู้สึกว่ามันกระชับกว่าหมวกปกติทั่วไป
ใช่ใช่รู้สึกเหมือนกัน
อันนี้เป็นไซส์ที่ใส่ทั่วไปเหมือนไซส์เราอ่ะเหมือนหมวกทั่วไปอ่ะเออแต่ว่ามันกระชับ
เป็นไซส์ทั่วไปเนาะตัวนี้ โอ้ยตัวนี้โอเคอยู่นะ
อืม
เฮ้ยหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนแนวกันดูบ้าง
fitting เออ fitting ที่รู้สึกได้เลยคือหายใจสะดวกตรงนี้มันโล่งนะ
เออจริง จริงจริงหายใจสะดวกมาก
เออตรงนี้มันโล่งมากนะครับ
ค่อนข้างโอเคแล้วก็มุมมองก็สายป่าแหละเน้นทางตรง
กว้างมุมมองกว้างมากอะไรอย่างนี้ไหมหรือไม่กว้าง
เออ ก็เน้นทางตรงแหละถามว่าแคบกว่าหมวกสปอร์ตหรือแคบกว่าหมวกเต็มใบทั่วไปไหมก็ต้องตอบว่าใช่
น่าจะเป็นที่แว่น
ถูกต้องเพราะว่าเขาก็เน้นทางตรงแหละอย่างที่บอก
อืม
โอเคอยู่
ใช่
feeling การใส่ไม่ได้หนักนะ
ครับผม
รู้สึกโอเค
น้ำหนักเบามาก
อ่า
ใส่สบายแล้วก็กระชับ
อืม
ถ้าขี่ในป่าน่าจะหายใจได้สะดวก
เออใช่ใช่เข้าใจเลยล่ะ
<laughs> น่าจะโอเค ขนาดใส่ในเมืองเออทำไมหมวกหมวกในในเมืองเราไม่ทำเป็น feeling แบบนี้บ้างนะ
อืมนั่นสิ เอ
<laughs> ยังหายใจได้เต็มปอดเลย
อแต่หายใจโอเค
เออ
อึ๊บ
มา มาคุยกันเรื่องราคาบ้างฮะ ตัวนี้ราคาเป็นไงเอ่ย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เอ้ย หมวกแบรนด์สเปนนะฮะ
สามพันทอนสิบ บาท
แล้วตัวนี้นะฮะ
แต่
ผ่านมาตรฐานทั้ง DOT เมกาแล้วก็ ECE ด้วย
เออ โอ้โหครบแต่ไม่ใช่คุณพกมา
โอ้โห
สามพัน แล้วคุณจะได้กลับไปแบบนี้นะ <laughs> พกมาซื้อแว่นด้วย
อ๋อ นี่นะครับ ราคาหมวกคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวม
อ่ะ
goggle
ไม่รวม goggle ถูกต้องแต่
เออ แว่นเท่าไหร่เอ่ย
เก้าร้อยเก้าสิบ
แว่น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ก็ตีไปพันหนึ่งหมวกอีก สามพัน ก็ สี่พัน บาทอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
เนี่ยสี่พันบาทได้ทรงสวยงาม
หมวกแบรนด์นอกด้วยใช่ครับ
ชอบสี ชอบสีมากชอบสีมาก
อืม
สีจี๊ดจ๊าดจริงๆ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสายวิบากสายป่านะครับเข้ามาที่ร้านสามสองศูนย์
ครับผม
ก็มีหมวกกันน็อกแนววิบากขายแล้วอ่านะมา
ถูกต้องอ่าบางคนเห็นเรา
มีวางจำหน่ายแล้ว
รีวิวแต่แบบพวกทรงสปอร์ตครึ่งใบในเมือง
อืม
วิบากไม่มีบ้างหรอหลายคนทักทักมาถามอ่ะจัดมาให้
<laughs> ส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเขาก็มีทั้งรถสปอร์ต รถวิบากก็มีนะเออเขา
ถูกถูกเข้าสวนเข้าป่าเนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมีทุก feeling แหละ
มีหลายแนว
อ่า อ่ะไป
ก็มาอุดหนุนกันได้ครับ มีวางจำหน่ายที่ร้าน สามสองศูนย์ เอส พี ทั้งสองสาขาแล้ว หมวกแบรนด์สเปนแบรนด์นอกนะครับ กับราคาที่คนไทยสามารถเป็นเจ้าของได้สายวิบากนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนครับครั้งหน้าเราจะเอาสินค้าอะไรมาให้ดูเราจะเอาหมวกรุ่นไหนมาให้เดี๋ยวฝากกดติดตามกันไว้เนาะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ